อันนี้คือบ่อปลานิลที่เลี้ยงไว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เอามาเนี่ยก็ ซ้ำใบมะขามนะ เอามา เดือนหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณสองนิ้วแล้ว อันนี้คือปล่อยปลานิลกับปลาตะเพียน ปลาในทอง ปล่อยไปกินปีใหม่ ใครอยากก็มาเด้อ สิมีอีกบ่อหนึ่งเป็นบ่อนั่นบ่อนั่นสิเลี้ยงกุ้งเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกุ้งบาด อันนี้คือหัวอาหารกุ้งเนาะ แพงแต่หัวอาหารกุ้งก็ได้สอบหนึ่งแปดร้อยห้าสิบคน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะกุ้ง กุ้งนี่ปล่อยไว้อาทิตย์เดียว เพิ่งได้หนึ่งอาทิตย์ บ่รู้ว่าโตนี่ซ้ำได้แล้ว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะ อันนี้ปล่อยแบบธรรมชาตินะครับเด้อแบบบ่มีหยังเลยแบบ บ่ได้ปั๊มอากาศบ่ได้หยังเลยบ่มีออกซิเจนบ่มีหยังเลยปล่อยแบบบ้านๆเฮานี่แหละ ปล่อยถิ่มไปซื่อๆสิตายสิยังก็ฮู้กันมื้อนี้แหละครับเดี๋ยวสิยกย่อให้เบิ่งเนาะถ้ามีโตก็คือว่ายังยังอยู่ ทดลองคือกันครับเพิ่งทดลอง บ่รู้ว่าสิเลี้ยงได้บ่บ้านเฮาเดี๋ยวมายกเบิ่ง เอ๊ะมีโตอยู่เด้ อึบ โอ้กุ้งกินกัน อึบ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  อันนี้คือตัวกุ้งประมาณหนึ่งเดือน กล่องเห็นบ่นี่ครับ อันนี้ก็ปล่อยแบบธรรมชาติเลยเนาะ สิได้ซ้ำไหนฟังเบิ่งครับ แล้วปล่อยก่อน ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ใช่ละอีกตัวหนึ่ง ใช่ละบาทนะ เอาวางเอาขึ้นมาคือเห็นสองตัว มันลงน้ำไปแล้วโอ้ยพี่พี่ นี่ครับ อันนี้คือตัวหน่อย นี่น้อยแล้วนะนี่ เพิ่งเขามากินสองโตเนาะหัวอาหารกะ อาหารในย่อก็ยังย่างอยู่ แสดงว่าเออให้กะถือว่า ให้พอเพียงเนาะอาหาร อันนี้คือสี่ชั่วโมงครับสี่ชั่วโมงมาเบิ่งเทื่อน เบิ่งเทื่อหนึ่งพอให้อาหาร ก็สี่ชั่วโมงให้เทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้มันเป็นกุ้งตายเด้อครับเด้ออันนี้นะนี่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  อันนี้นี่เปลือกที่เพิ่นลอกคาบเด้อนี่เด้อมันมากินแล้วมันลอกคาบ ลอกคาบก็คือมันสิใหญ่ใหญ่ขึ้นอีก ในช่วงที่มันลอกคาบแล้วมันสิบ่กินอาหารแล้วบัดนี้ พุ่นแหละเปลือกมันแข็งพุ่นแหละมันสิกินอีกเทื่อนึง นี่คือคาบกุ้งเนาะอันนี้มันก็กินคือกันกุ้งก็ดี ลอกคาบแล้วหมูมันก็กินคาบมัน เนี่ยให้อาหารก่อนบาดนี่ เลี้ยงไว้ปล่อยไปซื่อๆนี่แหละครับบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย หาเบิ่ง เพราะว่าสี่เดือนสี่เดือนก็น่าจะจับกินได้จับขายได้ แต่ก็จักสิได้ขายบ่เพราะว่าบ่ได้เลี้ยงหลายนะครับปล่อยไปก็ประมาณ หกเจ็ดร้อยโตจำนี้นะบ่ได้ลงหลาย เลี้ยงพอได้กินหมู่พวกมาบ้านก็พอได้กินปีใหม่ไปซั่นล่ะ